สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีธนูกันเนาะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราและผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 23 ธันวาคมนะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีธนู วันเกิดไทย วันเกิดตะวันตก ตามที่แม่หมอระบุนี้ คุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ใครที่ศรัทธาแล้วอยากจะได้รูปแม่หมอเนี่ย เอาไว้ปริ้นใส่กรอบขึ้นหิ้งพระเอาไว้ป้องกันผีอสูรได้นะคะ องค์แม่หมออนุญาตนะ เพราะแม่หมอก็อยู่กับมหาเทพทั้งปวงอยู่แล้ว เวลาผีมันเห็นแม่หมอเนี่ยมันไม่ได้เห็นภายนอกอย่างที่คุณเห็นนะคะ มันเห็นกายทิพย์ของแม่หมอมันก็เลยกลัว กายทิพย์ของแม่หมอเนี่ย น่าเกรงขามและน่ากลัวมากนะคะ เอาไว้สำหรับปราบอสูรซาตานโดยเฉพาะ เขาสามารถปกป้องคุ้มครองได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่คุณต้องเป็นคนมีศีลมีธรรมด้วยนะ แม่หมอถึงจะปกป้องนะ มาค่ะ ลัคนาราศีธนูในเดือน กันยายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง King of Wands นะ King of Cup 10 ไม้เท้า เหนื่อยเนอะThe Hermit นะคะ The Fool ภาระหน้าที่รับผิดชอบคุณเยอะๆอ่ะ เหมือนคุณแบก10ไม้เท้าอยู่คนเดียวหนักไหมอ่ะ ถ้าหนักนะ คุณก็ควรที่จะแบ่งไม้เท้านะไปให้คนอื่นเขาแบกบ้างนะ อย่าแบกไว้คนเดียว รู้แหละว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องแบบทำเท่าที่เราทำได้นะ ต้องหมั่นรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ คุณรู้สึกว่าคุณโดนภาระ บีบคั้นน่ะ จนคุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยอาจจะไปไหนก็ไม่ได้ วันๆมีแต่ภาระที่ต้องแบกรับ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นทำนั่นตลอดเวลา เหนื่อยอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากพัก คุณอยากมีอิสระ อยากไปท่องเที่ยว อยากไปพักผ่อนบ้างใช่ไหม ไปได้นะ เดือนนี้ไปได้นะคะ บางคนอาจจะอยากจะปลีกวิเวก ไปนั่งทำสมาธิ ไปผ่อนคลาย ด้วยภาระ ด้วยสภาพที่คุณเจอนะมันเหนื่อย เหนื่อยมาแทบจะทั้งชีวิตอยู่แล้วน่ะ หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะคะ ก็บอกแบบนี้นะ คุณนะให้คำปรึกษากับทุกๆคนแหละค่ะ แต่คุณอาจจะลืมใส่ใจสุขภาพตัวเองหรือเปล่าคะ ก็บอกแบบนี้ ห่วงใยสุขภาพตัวเองด้วยนะ The Strength 2ไม้เท้า คุณรู้สึกเหนื่อยกับงานภาระรับผิดชอบบางครั้ง คุณอาจจะ โดนเขา กดงานคุณใช่ไหม เขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะ เขาก็เลยพยายามอัดทุกงานมาให้กับคุณโดยไม่สนใจว่า มันคุ้มค่ากับเงินเดือนไหม มากเกินไปหรือเปล่าในขณะที่บางคนแบบงานชิลๆสบายๆแต่รับเงินเดือนมากกว่าคุณอีกเพียงเพราะว่าเขาเหล่านั้นทำตัวแบบแกล้งโง่ซื่อบื้อไปอ่ะแต่คุณน่ะฉลาดเกินเก่งเกินไงบางครั้ง <laughs> ก็อาจจะบอกว่าทำตัวแกล้งโง่บ้างก็ได้นะ เขาจะได้ไม่ต้องใช้งานคุณหนักนะคะ เนี่ยคุณก็จะแบกรับภาระจนเหนื่อยมากคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหางานใหม่ใช่ไหม อยากจะ หางานใหม่เพราะคุณรู้สึกว่าคุณทำแทบตายคุณขยันมากอ่ะ ขยันที่สุดในองค์กรทำงานแบบเต็มที่กับชีวิตแล้วแต่เงินมันไม่ขยับขึ้นอ่ะมันดันเงินเดือน ผลตอบแทนที่ได้ไปเท่ากับคนที่ ทำงานชิวๆทำงานชั่วโมงหนึ่งเดินเล่นชั่วโมงหนึ่งอ่อยสักชั่วโมงหนึ่งกินขนมสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยในขณะที่คุณทำงานโง่ๆๆจนถึง 5-6 โมงเย็นแทบจะไม่มีเวลาพักกินข้าวเงินคุณก็อาจจะยังไม่เท่าเขาเพราะว่าคุณลืมประจบค่ะ <laughs> คุณลืมประจบคุณประจบใครไม่เป็นไง ก็ถ้าบุคลิกคุณประจบใครไม่เป็นมันก็คือไม่เป็นใช่ปะเข้าใจแหละ แต่บางครั้งเราก็ต้องปรับตัวเราเองเหมือนกันนะเพื่อความอยู่รอดนะคะ สังคมสมัยนี้ชอบคนตอแหลกันเป็นส่วนใหญ่เนอะ บางทีคุณรู้สึกเหนื่อยกับภาระที่รับเหนื่อยกับสังคมที่มันแบบ อัดคุณอะอัดแน่นอยู่ที่คุณเหนื่อยกับภาระครอบครัวที่คุณต้องแบกรับอยู่คนเดียวจนรู้สึกอยากจะปลีกวิเวกบางคนอยากจะลาบวชเลย บวชได้นะคุณไปบวชได้10 ดาบเนี่ยโหย มีคนคิดประทุษร้ายกับคุณด้วยนะ ในความเก่งในความตรงของคุณอะในความโลกส่วนตัวสูงของคุณบางครั้งมันสร้าง อริศัตรูนะ บางทีอะการเสนองานของคุณน่ะ การแสดงวิสัยทัศน์ของคุณน่ะ มันอาจจะไปขัด กับคนอื่นไงมันอาจจะไปเหมือนกับ ชิงดีชิงเด่นอวดรู้อวดเก่งไปจะไปเลื่อยเก้าอี้คนอื่นอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้คนมีความคิดอยากจะกำจัดคุณ อยากจะทำลายล้างคุณนะคะพูดง่ายๆเลยนะ บางทีคุณขยันเกินไปเขาก็หมั่นไส้คุณไง แต่จริงๆตัวคุณน่ะเป็นคนใจดีใจดีนะ เป็นคนที่ King of Cup เป็นคนที่เมตตาช่วยเหลือผู้อื่นแล้วเป็นคนที่รักสันโดษเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ฟุ่มเฟือยไม่อะไรนะเป็นคนที่แบบอยู่แบบสมาถะ แต่ไอ้ความสมาถะความชิลของคุณความขยันของคุณมันดันไปขัดลูกตาคนขี้เกียจเข้าไง <laughs> คนขี้เกียจเขาก็เลยลุมคุณ เป็นซะอย่างนั้น สังคมก็เป็นแบบนี้แหละเนอะอย่าไปคิดมากค่ะ 3 เหรียญ 1 เหรียญมีเงินมีทองมีโชคมีลาภก็พอละอย่าไปสนใจกิเลสคนเลยนะ10 เหรียญมีแต่เหรียญเหรียญมาเลยโอ้ย7ไม้เท้านะคะ1ถ้วย1ถ้วยโดน Knight of Pentacles เงินเงินเงินแล้วก็เงิน เอาเป็นว่าไม่ว่ายังไงนะ คุณน่ะ ถ้าคุณออกมาทำธุรกิจส่วนตัว หรือคุณทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกับงานประจำของคุณ คุณไม่ต้องไปสนพระอิฐพระคุณพระปูนที่ไหนที่มันอิจฉาคุณรายล้อมจะกลั่นแกล้งคุณน่ะ ช่างหัวมันค่ะ คนเหล่านั้นมันไม่ได้ คือมันไม่ได้มีสาระอะไรกับคุณ ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไง คุณไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจเขา ไม่จำเป็นต้องเอาเขามาทำให้คุณเป็นทุกข์อ่ะ คุณไปหางานอดิเรกทำดีกว่าไหม ถ้าคุณชอบเสี่ยงโชค คุณก็ไปเสี่ยงโชค ถ้าคุณชอบเป็นนายหน้าขายที่ดิน คุณไปทำนายหน้าขายที่ดิน ถ้าคุณลงทุนอสังหาริมทรัพย์ คุณก็ไปค่ะ เพราะคุณจะได้เงินก้อนมา เนี่ย เห็นป่ะ คุณทำธุรกิจอะไรก็ตาม คุณจะได้เงินเข้ามา ธุรกิจส่วนตัวของคุณก็จะมั่งคั่ง เพราะว่าคุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนลุย คุณเป็นคนไม่เคยย่อท้อ ที่สำคัญเงิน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 เห็นไหม เงินมันจะเข้าบัญชีคุณรัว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 เลย ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปสนใจคนเหล่านั้น ถ้าธุรกิจส่วนตัวของคุณ มันมั่นคงเมื่อไหร่คุณจะลาออกจากงานเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกไหม แต่คุณอย่าทุ่มเทจนกระทั่งคุณลืมรักษาสุขภาพตัวเอง เพราะถ้าคุณเป็นอะไรไปองค์กรเขาก็แค่ให้ค่าทำศพคุณ100,000 บาทให้เต็มที่ หรือถ้าคุณทำกับองค์กรเหนื่อยดีขนาดไหน ถ้าคุณผิดเพียงครั้งเดียวเขาก็ไล่คุณออกอยู่ดี ถูกไหม รักตัวเองให้มากๆนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ให้รักจนเห็นแก่ตัวไง อย่างน้อยเขาบอกว่าคุณต้องหาเวลาเนี่ยพักผ่อนให้กับตัวเองบ้าง อย่าทำให้สุขภาพตัวเองย่ำแย่ ใครที่มันอิจฉาริษยาประทุษร้ายคุณคิดไม่ดีกับคุณ คุณก็แผ่เมตตาให้เขาเยอะๆค่ะ ไม่ต้องไปสนใจ คุณก็แทนที่จะเอาเวลาไปมุงานให้เขาแล้วได้ผลตอบแทนน้อยๆเนี่ย แบ่งเวลาทำเท่าที่คุณทำได้ แล้วแบ่งเวลาส่วนหนึ่งมามุงานของตัวเองดีกว่าไหม มาทำกิจการของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความคิดหัวการค้า เป็นคนที่จับอะไรเป็นธุรกิจเป็นเงินเป็นทองได้ เล่นหุ้นก็ยังได้เลยคุณนะ คุณเล่นหุ้นได้เงินเยอะด้วยนะ เทรดหุ้นเทรดทองเทรดอะไรนะคุณได้หมดเลย เนี่ยมันมีโชคมีลาภให้กับคุณ คุณเป็นคนเทรดพวกนี้ได้ ก็ไปเทรดค่ะ แต่ระมัดระวัง อย่าไปเทรดกับคนอื่นนะ อาจจะโดนเขาโกง โดนเขาหลอกได้นะ ก็เทรดเอาคนเดียวเอานะ การศึกษาเรียนรู้ได้ แต่อย่าไปร่วมหุ้นกับใครนะคะ ตัวคุณเองไม่เหมาะที่จะร่วมกิจการกับใครนะ ร่วมกิจการกับใครเนี่ย มีสิทธิ์โดนชักดาบได้ มีสิทธิ์โดนตลบหลังได้นะคะ ทำเองค่ะ เขาบอกว่าทำเอง แล้วคุณจะในเดือนเนี้ย คุณจะได้เงิน <laughs> ได้เงินมากมายหลากหลายทางที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเงินจากเซียนเสี่ยงโชค เงินจากการเล่นหุ้น เงินจากการปันผล เงินจากโบนัส เงินจากธุรกิจครอบครัว เงินจาก รายได้ที่คุณทำในโลกโซเชียล เงินจากธุรกิจทุกๆอย่างหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ10ทิศ เงินเข้ามาแบบ10ทิศเลยอะค่ะ ดังนั้นมีความสุขกับการเงินการทองและการทำงานของคุณดีกว่าเนาะ อย่าไปสนใจกับใครที่มันอิจฉาริษยา ไม่ชอบคุณเลย คนเหล่านี้คุณไปที่ไหนก็เจอ มันหนีไม่พ้นหรอกถ้าเราไปใส่ใจคนพวกนี้บ้าพอดี เนอะเดินทุก3ก้าวก็เจอแล้วคนแบบเนี้ย เราไปสนใจกับคนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณจริงๆเห็นคุณค่าในที่นี้คือต้องรักคุณด้วยรักคุณคือต้องรู้จักถนอมสุขภาพคุณด้วยนะคะไม่ใช่ใช้คุณเต็มที่อย่างกับวัวอย่างกับควายอะไรเงี้ยแล้วผลตอบแทนเท่ากับอาหารหมดอะไรเงี้ย นะไม่เอาค่ะถ้าอย่างนั้นเราก็หันมาทำกิจการของคุณเองกิจการของคุณที่คุณทุ่มเทมานานเหน็ดเหนื่อยกับมันมานานอ่ะคุณเตรียมตัวรับผลตอบแทนที่เป็นเงินมูลค่ามหาศาลมากมายที่มันจะหลั่งไหลมาหาคุณเป็นสายน้ำอ่ะหลั่งไหลมาหาคุณรอบทิศเลยอ่ะ สร้างความสุข ถ้าคุณได้เงินก้อนนี้มาแล้วคุณก็ ไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนของคุณค่ะนะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขบ้างนะคะเขาบอกแบบนี้ เดี๋ยวดูซิว่าองค์พระพิฆเนศมีอะไรอยากจะสื่อของคุณอีกสักหน่อยหนึ่งไหม ดูไหนซิ การตัดสินใจ decision เห็นไหมคุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณจะทุ่มเทตรงนั้นแล้วมันไม่ได้อะไร หรือว่าคุณจะมาทุ่มเทเพื่อตัวของคุณเองแล้วมันได้มูลค่ามหาศาลมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณตัดสินใจเองนะแม้แต่สุขภาพมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณด้วยเช่นเดียวกันว่าคุณจะรักสุขภาพตัวคุณเองหรือเปล่าหรือจะไม่รักตัวคุณเองแล้วทุ่มเทให้คนอื่นแล้วเป็นอะไรไปเขาก็ให้เงินคุณก้อนเล็กๆก้อนเดียวก็คิดให้ดีๆนะ เขาบอกแบบนี้นะคะEnergetic movement นะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองนะคะคุณเห็นเงินไหม3เหรียญ1เหรียญ10เหรียญ8เหรียญอะ Nine of Pentacles น่ะ เงินกรูเข้ามาหาคุณอย่างเดียวเลยนะคะคุณแค่ลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองอะค่ะสร้างมูลค่าให้กับตัวเองจะโลกโซเชียลจะเปิด YouTube จะลงทุนธุรกิจอสังหาจะลงทุนกับ การเงินการทองหุ้นอะไรก็ได้ คุณมีเกณฑ์จะได้มรดกได้ทรัพย์สิน มีเกณฑ์จะได้ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงๆด้วยนะคะจะบอกให้ในเดือนนี้ ลุกขึ้นมาทำนี่ทำนู่นเพื่อตัวเองคุณเองค่ะสิ่งที่คุณทำยิ่งคุณทำมากเท่าไหร่ผลก็จะยิ่งสะท้อนกลับมาหาคุณมากเท่านั้น คุณลงทุนไปมากเท่าไหร่คุณก็จะได้กำไรกลับมามากเท่านั้นดีนะแม่บอกว่าดีดีมันเป็นการลงทุนเพื่อตัวคุณเองแล้วมันไม่เหนื่อยเปล่านะคะ แต่ถ้าคุณไปลงทุนเพื่อคนอื่นคุณอาจจะเสียเวลาเปล่าก็ได้เสียสุขภาพด้วยก็ได้นะคะตัดสินใจให้ดีๆในการที่จะร่วมลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะ พยายามทำอะไรที่ ที่มันเน้นเพื่อตัวคุณเองแล้วทำแล้วคุณได้เต็มๆอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ โลกโซเชียลเป็นอะไรที่ทำแล้วมันได้เฉพาะบุคคลอยู่แล้วล่ะค่ะ มันดีกว่าการที่คุณจะไปเสี่ยงลงทุนกับใครแล้วโดนเขาดัดหลังสิบหลับสิบดาบโดนเขาโกหกโดนเขาหลอกลวงไปถูกไหมคะแต่เดือนนี้คุณเตรียมตัวรับเงินก้อนจากทุกๆรอบทิศทางคุณเตรียมตัวเริ่มชีวิตใหม่นะคะแล้ว คุณก็ถ้าเกิดคุณได้เงินก้อนหนึ่งมาคุณอาจจะอยากจะลาออกจากงานแล้วไปเริ่มธุรกิจอะไรของคุณเองก็ได้นะคะมันจะประสบความสำเร็จนะเอาเป็นว่าสุขสมหวังอินดีปรีดามีความสุขกับกองเงินกองทองที่คุณจะได้รับแล้วคุณก็มีเกณฑ์อาจจะได้พบรักครั้งใหม่หลังจากที่คุณอาจจะหย่าร้างไปจบสิ้นในความรักไปหรือโดดเดี่ยวมานานแสนนานนะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักใหม่ รักของคุณเป็นรักที่มาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ไม่ใช่รักธรรมดาธรรมดาหรือถ้าบางคนอยากจะไปปลีกวิเวก ได้นะคะคุณสามารถไปปลีกวิเวกและถามว่าบางคนอยากจะบรรลุธรรมในเดือนนี้หลายๆคนอาจจะได้บรรลุโสดาบันในเดือนนี้ได้นะคะ เอาเป็นว่าก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ